หลวงปู่ศิลาท่านได้เมตตาเขียนยันทางด้านหน้าเหรียญและหลังเหรียญยันหน้าเหรียญท่านเขียนเป็นอักขระขอมลาวนามาพทะธาตุทั้งสี่ขอเจริญพรในงานวันที่ 24 ธันวาเป็นงานพุทธาภิเษกเทวาภิเษกเหรียญพระปางเปิดโลกรุ่นเปิดดวงเศรษฐีที่พระอาจารย์ได้จัดสร้างขึ้นมาเพื่อจะนำมาสร้างลานพญานาคสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมสร้างพระนอนยาว109 เมตรความหมายของเหรียญที่ทำออกมาเนี่ยก็คือเป็นเหรียญพระปางเปิดโลกเป็น8เหลี่ยมเปรียบเสมือน8ทิศที่จะได้เดินทางไปทางทิศไหนไปอย่างปลอดภัยหรือว่าจะมีโชคมีลาภทุกทิศทุกทางที่เราไปหลวงปู่ศิลาท่านได้เมตตาเขียนยันทางด้านหน้าเหรียญและหลังเหรียญยันหน้าเหรียญท่านเขียนเป็นอักขระขอมลาวนามาพทะธาตุทั้งสี่ก็อีกฝั่งหนึ่งก็คือมะอะอุก็เป็นหัวใจของพระไตรปิฎกและด้านหลังก็เป็นภาษาจีนที่แปลรวมๆแล้วออกมาก็คือการหลอมรวมใจให้เป็นหนึ่งพระเถราจารย์ที่นิมนต์มาปลุกเสกอธิษฐานจิตจำนวน 25 รูปด้วยกันก็จะมีเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีเจ้าคณะใหญ่หนกลางวัดไตรมิตรซึ่งท่านมาเป็นประธานจุดเทียนชัยและดับเทียนชัยพร้อมกับเบิกเนตรพระปางเปิดโลกแล้วก็หลวงพ่อเวินวัดโคกบูรพารามจังหวัดกาฬสินธุ์หลวงพ่อพระอาจารย์มหาตุ่มหลวงพ่อพระอาจารย์มหาสุรศักดิ์วัดประดู่พระอาจารย์สุริยันนี้เป็นต้นก็ขอเชิญเจริญพรคุณโยมมาในวันที่ 24 ธันวาก็ขอเจริญพร